เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวอิสราพรประเสริฐศรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา ตำบลก่อเอ้ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการ อายุราชการ หก ปี โดยได้เสนอขอวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย มีทักษะที่สำคัญประกอบด้วย ทักษะการอ่าน การเขียน การพูด การดู และการฟัง ซึ่งทักษะการอ่านเป็นทักษะที่สำคัญที่สุด เพราะมีบทบาทในการดำรงชีวิต เป็นทักษะที่ช่วยให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายในการศึกษา เพราะในการศึกษาทุกวิชาจะต้องอาศัยการอ่านเป็นพื้นฐาน แต่จะอ่านให้เข้าใจในเนื้อหา จะต้องเข้าใจสามารถสรุปอ่านจับใจความสำคัญของเนื้อหานั้นๆได้ ปัญหาที่ดิฉันพบ คือนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นักเรียนไม่บรรลุการเรียนรู้ตามที่คาดหวังไว้ และมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียน และผลการคัดกรองการอ่านและการเขียน ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ อยู่ในระดับที่พอใช้เป็นจำนวนมาก จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงมีความมุ่งหวังที่จะเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping โดยการจัดการเรียนการสอนในคาบนี้ จะเป็นการจัดทำแผนการเรียนการสอนในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ โดยครูผู้สอนใช้รูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งคุณครูจะเปิดวิดีโอและอธิบายเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ แล้วให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร แล้วคุณครูก็จะกำหนดเรื่องใหม่มาให้ ให้นักเรียนจับกลุ่มและวิเคราะห์ร่วมกันภายในกลุ่ม ถึงเรื่องที่คุณครูแจกให้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร จากนั้นก็จะให้นักเรียนออกมานำเสนอในรูปแบบของ Mind Mapping ดูว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญมากน้อยเพียงใด ดิฉันได้จัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping โดยมีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สำรวจสภาพปัญหาพบว่านักเรียนขาดทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญ โดยดูได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการคัดกรองการอ่านและการเขียนอยู่ในระดับพอใช้เป็นจำนวนมาก สอง ได้จัดทำแผนการสอนขึ้นในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping สาม ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนที่เขียนขึ้น โดยเริ่มจากการใช้นิทานเรื่องสั้น และได้นำเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มาใช้ แต่ในตอนเริ่มนั้นได้เริ่มจาก สาม ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ก่อน คือ Who ใคร What ทำอะไร Where ที่ไหน How อย่างไร จากนั้นในคาบต่อๆไปได้มีการเพิ่มเป็น สี่ ดับเบิลยู และ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จนครบ ซึ่ง ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ประกอบด้วย Who ใคร What ทำอะไร Where ที่ไหน When เมื่อไหร่ Why ทำไม และ How อย่างไร โดยในการเพิ่มเทคนิคจาก สาม ดับเบิลยู เป็น สี่ ดับเบิลยู และ ห้า ดับเบิลยู นั้น ดิฉันได้เพิ่มบทความหรือเนื้อหาให้ยาวขึ้น เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะในการอ่านจับใจความสำคัญมากขึ้นค่ะ สี่ ประเมินและสรุปผลการอ่านจับใจความจากผลงานและชิ้นงานที่นักเรียนได้ลงมือทำในแต่ละชั่วโมงค่ะ จากการที่ดิฉันได้จัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ในการเรียนรู้กับผู้เรียนคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ผลจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้พบว่านักเรียนมีความสุขที่ได้เรียนรู้ นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าวิชาภาษาไทยนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากสำหรับทุกๆวิชา จากการที่ดิฉันได้จัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในรูปแบบแผนผังความคิด Mind Mapping พบว่าผู้เรียนสามารถนำเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ไปพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ สามารถจับใจความสำคัญของเนื้อเรื่องที่ยาวขึ้นได้ สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปนะคะ คือการนำเอาเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ ไปใช้ให้ครบทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น who what when where why และ how นะคะ ควรใช้ให้ครบเลย โดยการเพิ่มเนื้อเรื่องเนื้อหาให้ยาวขึ้น ก็จะทำให้นักเรียนนะคะ ได้พัฒนาทักษะการอ่านจับใจความมากยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอนะคะ ในเรื่องของสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ